โรงแรม 5 ดาวมีลักษณะคร่าวๆ คือจะเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ หรูและต้องมีมาตรฐานสากลที่สูงทุกด้าน โดยแบ่งออกเป็น 4 ด้านนั่นก็คือทางด้านของห้องพัก ด้านของการบริการ ด้านของการอำนวยความสะดวกต่างๆ และด้านอาหาร เราจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพ อย่างเช่น ห้องพักต้องมีขนาดไม่เล็กกว่า 30 ตารางเมตร ที่ประตูห้องพักต้องมีตาแมว ทุกห้องต้องมีโซ่คล้องประตู เตียงขนาด 4 ฟุตหรือมากกว่า โทรทัศน์ต้องมีขนาดหน้าจอ 20 นิ้ว หรือมากกว่า และมีช่องมากกว่า 12 ช่อง มีตู้เย็น มินิบาร์ กาน้ำร้อน กาแฟ น้ำดื่ม และเครื่องดื่ม ที่ขัดรองเท้า กระจกแต่งหน้า เครื่องเขียน ถังขยะ โต๊ะ เก้าอี้นะคะ ห้องอาหาร ห้องนวด สระว่ายน้ำ ห้องน้ำสาธารณะ ห้องน้ำคนพิการ ห้องน้ำสำหรับเด็ก และบริการพี่เลี้ยงเด็กนะคะ ในส่วนของห้องออกกำลังกาย โดยมีอุปกรณ์ออกกำลังกาย 7 ชนิดขึ้นไป ต้องมีห้องประชุมพร้อมอุปกรณ์ มีแพทย์ประจำโรงแรมตลอด 24 ชั่วโมง ต้องมีที่จอดรถมากพอ โดยคิดเป็น 40% ของจำนวนห้องพักนะคะ ถึงมาตรฐานของโรงแรม 5 ดาว ว่ามีบริการที่ดีขนาดไหน โดยโรงแรมที่มีดาวต่ำกว่า 5 ดาว ก็จะมีมาตรฐานที่น้อยลงไป ตามลำดับของดาว หรือพูดง่ายๆก็คือ ยิ่งดาวมากยิ่งมีคุณภาพทั้งทางด้านของห้องพัก ด้านของการบริการ ด้านของการอำนวยความสะดวกต่างๆ และด้านอาหาร โดยดาวสูงสุดคือโรงแรม 5 ดาวนั่นเอง สำหรับโรงแรมที่จะได้รับการรองรับมาตรฐานมาแล้วก็จะสามารถอยู่ได้ 3 ปี หากครบ 3 ปีแล้ว ทางโรงแรมจะทำการต่ออายุโดยต้องเสียค่าธรรมเนียมเป็นรายปีนะคะ